สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์มัค DX นะครับแต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเข็มขัดเส้นนี้เป็นของมือสองนะครับและผมมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางแล้วก็อะไหล่นะครับ โอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็ มาดูรายละเอียดเข็มขัดกันนะครับหัวเข็มขัดนะครับแต่ก่อนอื่นขอบอกนิดนึงจากคลิปที่แล้วก็รีวิว มาสค์ไรเดอร์ไดรฟ์ไปแล้วนะครับ รอบนี้ก็ถึงคราวพระรองนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับซึ่งคลิปผมก็ลงไปแล้วนะครับ โอเคครับก็มาดู หัวเข็มขัดกันนะครับ ก็เป็น สีสเตนเลสนะครับตรงนี้สามารถเสียบ ชิปคาร์เป็นมอเตอร์ไซค์ได้นะครับของไดรฟ์ก็ใช้กันได้นะครับสามารถเล่นกันได้ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะสีดำนะครับด้านในจะเป็นไฟนะครับตอนเปิดสวิตช์นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ใส่ถ่าน2ก้อนหรือว่า3ก้อนผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองแกะให้ดูแป๊บนึง ผมก็ไม่ได้เปิดนานแล้วนะมั้งน่าจะ3นะ3ก้อนนะครับ 3A นะครับ ผลิตปี 2014 นะครับ ก็หลายปีใช้ได้นะครับ ก็ตรงนี้มีปุ่มกดนะครับ เพื่อใช้ พลังนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับ ไฟตรงนี้นะสวยมากเลยนะครับเวลาแปลงร่างผมค่อนข้างชอบมากเลยไฟตรงนี้นะครับ ก็สีน้ำเงินนะครับ แต่ตัวมาสค์ไรเดอร์สีขาวนะครับก็ น่าจะตามชิปของเขานะครับ ก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยเลยโอเคครับลองมาดูสายกันนะครับ สายก็เป็นสีบรอนซ์นะครับด้านหลังก็โลโก้ เหมือนไดรฟ์นะครับแต่ว่าเป็นสีบรอนซ์ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูชิปคากันนะครับ ขั้นแรกนะครับล่างหลังนะครับ ครับผม โอเคครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปประกอบแปลงร่างกันนะครับ ครับผมก็ติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ ดูรูปร่างลักษณะก่อนก็ได้นะครับ ดอกหลังนะครับ โอเคนะครับ อีกครั้งนะครับ เฮชิน ไฟสวยมากเลยครับ แบบไฟเขาเท่เนาะ ผมไปโดนนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาใช้พลังกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดเกิน4ครั้ง มันจะมีเสียงเพิ่มมานะครับ ลองดูนะครับ 1 2 3 4โอเค งั้นเดี๋ยวลองมาใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ ไฟตรงนี้จะเพิ่มมาหลายสีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มแปลงร่างตั้งแต่แรกเลยนะ แล้วก็ใช้พลังแล้วก็ท่าไม้ตายเลยนะครับ ถอดออกก็เป็นเสียงรถนะครับ มันมากเลยนะครับตรงนี้ กดปุ่มตรงนี้นะครับ 1ครั้ง ปล่อยพลังรุนแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองชิปพากันเลยนะครับ ครับ ไฟก็เปลี่ยนตามสีรถนะครับ ใช้พลังครับ โอเคทำให้ตายนะครับ ไฟก็เท่มากเลย โอเคงั้นเริ่มตั้งแต่แปลงร่างใหม่เลยนะครับ โอเคครับคันต่อไปเลยนะครับ โอเคอีกครั้งนะครับ ยิงรัวเลยนะครับ ครับคันต่อไปนะครับ ครับอีกครั้งนะครับ
シグナルバイクシグナル交換止まれ今すぐ止まれフルスロットル止まれ。
ต่อไปนะครับ
シグナルバイクシグナル交換危険とても危険必殺フルスロットル危険。
โอเคอีกครั้งนะครับ
シグナルバイクシグナル交換危険とても危険必殺フルスロットル危険。
โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเอา Shift Car ของไดมาเล่นดูนะครับ
シフトカータイヤ交換速い。
速い。必殺フルスロットル。速い。
โอเคครับ แม็กนะครับ
シフトカー。タイヤ交換。燃える。急に燃える。必殺フルスロットル。燃える。
ครับผม
タイヤ交換。刺さる。たくさん刺さる。必殺フルスロットル。刺さる。シフトカー。タイヤ交換。忍び。今すぐ忍び。必殺フルスロットル。忍び。
ครับผมก็วันนี้มีชิปค่ามาให้ลองแค่นี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงราคากลางของเขากันนะครับ ครับผมเพื่อนๆก็รีวิวกันเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบก็ หาซื้อชิปคาอันไหนก็ลองเอาไปซื้อเล่นกันดูนะครับ โอเคครับ ก็พูดคุยถึงราคากลางของเขานะครับ ราคากลาง เข็มขัดเส้นนี้ก็อยู่ประมาณ 350 จนถึง 450 นะครับ โดยอาจจะมีชิปคาของเขาสัก 2-3 อันนะครับ ก็ชิปคา ของไดก็สามารถเล่นกับเขาได้นะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ ถ้าเรามีทั้งพระเอกพระรองนะครับ แล้วก็ส่วนชิปคาอย่างนี้อาจจะมีราคาสูงนิดนึง ถ้าเป็น จะสูงกว่าของไดนะครับ ประมาณสักต่อชิ้นก็ประมาณสัก20 ถึง 30 บาทนะครับ ก็เหมือนไดขายกันอยู่ประมาณ 30 ถึง 40 นะครับ อันนี้ก็อาจจะอยู่ถึง 60 ถึง 70 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นร่างหลักนี้ค่อนข้างแพงกว่านิดนึง ส่วนอะไหล่นะครับ อะไหล่ก็ส่วนมากก็ขาดสายอย่างเดียวนะครับ ถ้าสายหักสายอะไรก็ยังหาได้อยู่นะครับ ล็อกหลังล็อกอะไรอย่างนี้ ก็ ถ้าสายก็บางครั้งก็ขายกัน100 ถึง 120นะครับ ก็ประมาณ100นะครับ สายก็ถ้าล็อกหลังก็ 40-50 บาทนะครับ ครับผมก็ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ ขอโทษนะที่นี้ด้วยนะครับ งั้นวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ